ช้างไม่มีป่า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  เดินไปบนท้องถนนปะปนกับฝูงชนอยู่ที่ในเมืองหลวง ต่างต้องมีง่ากับงวงมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ครับสวัสดีครับผมเอกราชเกณฑ์อุท่าครับและมากับ
สวัสดีครับ
กิตติสิงหาคมนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยพบกับชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาเรื่องช้างป่าลุกล้ำที่ทำกินนะครับผม ซึ่งมีปัญหาดังนี้ครับเชิญคุณ
ครับปัญหาช้างป่านะครับ ก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต ของช้างแล้วก็ถูก ชาวบ้าน ไอ้ไล่ล่านะครับ แล้วก็ ทำให้มีปัญหา มากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนปัญหาต่างๆ ก็สามารถแยกได้ดังนี้นะครับ รวมไปถึง หนึ่งปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างนะครับ แล้วก็ปัญหาการล่าช้าง ปัญหาการจับ ลูกช้างมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ปัญหา ลุกล้ำดินแดนการ อยู่อาศัยของช้างนะครับ ที่ชาวบ้านได้เข้าไปลุกล้ำซึ่งนำที่ที่ลุกล้ำนั้นไปทำที่ทำกินนะครับ แล้วก็ปัญหาอะไรอีกครับ
ก็มีปัญหาทางด้านการขยายสายพันธุ์ ปัญหาเรื่องถิ่นอาศัยนะครับ วันนี้ผมก็ได้เชิญชาวบ้านสองท่านนะครับที่ประสบปัญหาโดยตรง มาคุยกันที่นี่เลยครับได้เชิญชาวบ้านสองท่านนะครับที่ประสบปัญหาโดยตรงนะครับมาที่ห้องส่งเลยครับ ขอเชิญคุณบอยกับคุณอิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ก็ปัญหาส่วนใหญ่ที่ประสบปัญหาในขณะนี้นี่เป็นปัญหาด้านใดบ้างครับ
ก็บุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้านเขาเนาะ
ทำให้ไร่ผมเสียหายหมดเลยเนี่ย ต้องเร่งแก้ไขผมด่วนเลย
โอ้ไร่ผมพังหมดเลยผมทำสวนยางไว้อะ
ก็ไอ้ที่สวนยางใช่ไหมเวลาเราจะไปกรีดยางอะไรเงี้ยตอนดึกดึกดื่นๆตอนค่อนแจ้งอะช้างมันก็มาโอ้
โอ้
ลำบากพวกเราอะก็ไปกรีดยางกันก็กลัวช้างมันจะเหยียบมั่งอะไรมั่ง
เยอะ
ปัญหาที่พบนะครับคือปัญหา
ครับผม
คนกับช้างครับซึ่งคุณเป็นชาวบ้านอยู่ใกล้ชิดชาวบ้านช้างมากที่สุดคุณจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ก็จัดเวรยามในหมู่บ้านจัดกันเองแหละ
อืม
ก็ ช่วยกันผัดกันไปใครมีไร่มีนาก็ออกมาช่วยกันผัดกันคนละคืนสองคืนอะไรเงี้ยครับถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ผลผลิตแล้วก็เสียหมด
ไม่ไหวครับ เสียหาย
แล้วถ้าเกิด ระหว่างคุณเจอช้างแล้วคุณจะทำยังไงครับ ถ้าเกิดช้างมา
ก็ต้องหนีกันนะเนาะก็จะไปสู้ยังไงล่ะคนกับช้างอะเนาะ
ผมก็กลัวตายเหมือนกันนั่น
ไม่มีปืนอะไรไปสู้กับมันนะ
แล้วซึ่ง ข่าวที่บอกว่าชาวบ้านยิงช้างเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับ
อ๋อมันก็
โอ้
น่าจะมีอะแต่มันก็แบบว่าไม่ได้ยิงว่าจะเอาชีวิตมันอะไรเงี้ยก็ยิงไล่ขู่อะไรเงี้ยครับ
ยิงขู่ยิงไล่ไปเฉย
ใช่ยืนยันใช่ไหมว่ายิงไล่นะครับโอเค
ครับ
ปัญปัญหาที่จับลูกช้างป่ามาเลี้ยงครับ ซึ่งพบมากครับตามชนบทแล้วก็พอโตได้ที่ก็เอาเข้าเมืองเนี่ยครับ ซึ่งในหมู่บ้านมีบ้างไหมครับ
อ๋อ
โอ้ผมไม่ทำผม
ไม่มีอะครับ
ทำสวนทำไร่อะไรงี้
ส่วนใหญ่มันก็มีแต่อาชีพทำไร่ทำนา ปลูกยางอะไรเงี้ยครับไม่มีเวลาจะไปล่าช้างอะไร
อืม ครับ ซึ่งปัญหาที่ว่าพบว่า ชาวบ้านมีการลุกล้ำพื้นที่อยู่อาศัยของช้างครับ ว่าคุณมีความคิดยังไงบ้างครับ
ก็
โอ้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ผมบุกเบิกมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับมัน
เออ
ก็ช้างมันก็ พื้นที่บนเขาอะไรมันก็แห้งแล้งลงอะอากาศมันเปลี่ยนเนาะโลกมันร้อนขึ้นน้ำเริ่มอะไรก็ไม่ค่อยมีของกินมันก็หายากขึ้น มันก็ลงมาเลย เราก็
ไร่ผมเสียหายนี่หมดเลยเนี่ย
ครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้มา ที่พื้นที่ของคุณอิดนะครับ ที่ประสบปัญหาด้านช้างบุกรุกพื้นที่ทำกินนะครับ นี่ก็เป็นบ่อปลาของคุณอิดนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เลิกทำไปแล้วดูเหอะ ไปทำไปก็ไม่ได้ครับปลาเปือตายหมดมันมาลงทีมไม่ลงตัวสองตัวมันลงเป็นโขง ลงมานี่โอ้น้ำนี่ก็เพิ่มกระจายหุ้มเลย แล้วก็นี่พวกกล้วยอะไรนี่ก็ปลูกไว้ใหม่อันต้นเก่าอะไรมันก็ตายไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ตะไคร้ตะเคยปลูกไหมหมดเนี่ยเนี่ย
พวกพวกพวกหญ้าเออ ก็ต้องลงใหม่หมดอะมันมาลงทีมันมาอย่างนี้เลยมันลงทั่วกันหมดปลาตอนแรกก็เลี้ยงไว้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงแล้ว มันโอ้ปลาเปอมันก็ไม่ได้กินนะเนาะมันก็ตายหมดอะ เวลาเรามันมาลงเราก็โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเนาะไม่มีอะไรป้องกันมันด้วยอะ
ต่อไปจะเป็นที่ของคุณบอยนะครับ ที่ถูกช้างป่าบุกรุกนะครับ
มามามาตามมาดูนี่แต่ก่อนนี่เป็นป่ากล้วยผมปลูกไว้อะเต็มหมด เดี๋ยวนี้พังหมดลุกลาง
ข้างหลังนู้น นั้น
ผมต้องเปลี่ยนปลูกข้าวปลูกอะไรไป
ป่ายางลุงเข้ม
นู่นนู่นป่ายางนี่ผมทำให้พังหมดรายได้ไม่มีเลย
ของแชมเขาก็โอเคแล้วเฝ้าอยู่
เสียหายเยอะ ผมจะทำไงเนี่ย นี่งัวผมเหลือสองตัว
ต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วเดี๋ยวนี้
มาเลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรไปเรื่อย ทำไรก็ทำไม่ได้เนี่ยเสียหายหมดเลย ไร่กล้วยก็พัง
นี่ก็เป็นปัญหาครับที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบนะครับ
จากไอ้ปัญหาที่ช้างบุกรุกใช่ไหมครับ
เรา ครับ เราก็จะได้คุยกับภาครัฐต่อไปครับว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ
เออต้องช่วยแก้ไขผมแล้วผมไม่ยอมอย่างเงี้ย
พี่เก็บตังค์ครับ
ยี่ห้าสามห้าร้อยยี่ร้อยเก้าสามพันแปด
เดี๋ยวเราจ่ายเท่าไหร่ครับพี่
สามร้อยแปดสิบผมมันมั่วผมมันขี้โกงต่อไปผมจะซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค
ดีเซเว่นกาแฟกระป๋อง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมปิติสิงหาคมครับ
ผมเอกราชเก่งสุภาพครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็ จะ เชิญท่านผู้ชมเข้าสู่ห้องส่งข่าวของสำนักข่าวเรานะครับก็ต่อไปก็จะมา พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาช้างนะครับซึ่งวันนี้เราได้เชิญ ชาวบ้านที่ประสบปัญหา ที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาพูดคุยกับหน่วยงานนะครับก็ขอสวัสดีชาวบ้านทั้งสามคนครับ
ครับ
นี่คุณอิดนะครับคุณบอยแล้วก็กำนันตูนครับ
ครับผม
แล้วเราก็ได้เชิญภาครัฐมาด้วยนะครับคือหัวหน้ากรมอุทยานภูหลวงคุณหนุ่ยครับ แล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านช้างครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับ
ครับแล้วต่อไปนะครับหลังจากเราแนะนำผู้ให้ความรู้ทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับต่อไปก็ขอเชิญชาวบ้าน ตัวแทนนะครับทั้งสามคนพูดปัญหาเกี่ยวกับช้างนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับฟังครับ
ผมก็อยากให้ทางหน่วยงานช่วยผมแก้ปัญหาเรื่องช้างมาบุกรุกป่าผมหน่อยครับ มีแนวทางยังไงครับแก้ไข
พื้นที่หากินอะไรเงี้ยครับ จะมีวิธีป้องกันหรือเปล่า มันจะลงมากิน
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของช้างก่อนนะครับ ว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีตัวขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ แล้วกินอาหารเยอะมากต่อครั้ง แล้วพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ไม่พอทำให้ช้างต้อง ออกมาหาอาหารกิน ตาม พื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ทำให้เกิดปัญหานะครับ
ก็แล้วจะ ช่วยยังไงอะครับ
เออคือตอนนี้ทางอุทยาน อุทยานแห่งชาติภูหลวงนะครับ มี แนวทางการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ เพื่อจะอันดับแรกนะครับ จะอบรมชาวบ้าน เกี่ยวกับธรรมชาติของให้เข้าใจธรรมชาติของช้าง แล้วก็ ให้ เข้าใจวิธีแก้การแก้ปัญหา ว่าจะแก้ปัญหายังไงไม่ให้ปะทะกับช้าง ไม่ให้เกิดความเสียหาย ไปมากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ปริมาณช้างก็ลดลงมาก ก็เกิดจากการปะทะกับชาวบ้าน เพราะว่าเข้ามากินพืชไร่พืชสวนของชาวบ้านนะครับ
ป้าขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
หนึ่งพัน ทอนเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าครับ โทษทีนะครับผมผมผมช่วยนะ
ไม่ออก
อ่าเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบห้าครับมา
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
เก้าร้อยแปดสิบ
แปด
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
ครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งนะครับ แนวทางปัญหาที่ภาครัฐเสนอมาด้วยการ สร้างแหล่งอาหารสร้างแหล่งน้ำให้ช้างผลักดันช้างเข้าพื้นที่ ในฐานะคุณตูเป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณคิดว่าพอใจกับปัญหาการแก้ไขปัญหาหรือไม่ครับ
ครับก็พอใจครับกับแนวทางของคุณที่ได้เสนอมาครับแต่ถ้าช้างเนี่ยเข้ามาทำลายพืชสวนของชาวบ้านอีก แล้วทางอุทยานจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
แล้วที่ท่านได้พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าจะสร้างแหล่งอาหารให้กับช้างสร้างแหล่งน้ำสร้างที่อยู่ให้กับช้างภายในอุทยานใหม่นะครับท่านจะต้องใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่ครับ และและท่านทุกวันนี้นะครับช้างก็ได้ลงมาทำความเสียหายทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ แล้วท่านจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นนี้ที่เกิดอยู่ทุกวันทุกวันนี้ร่วมกับชาวบ้านยังไงบ้างครับว่าที่ผ่านมานะครับพวกท่านไม่เคยลงมาดูแลหรือว่าสนใจความเดือดร้อนของชาวบ้านเลยครับ
คือ ปัญหาที่ผ่านมานะครับทางเราก็จะมีการนะครับจ่ายค่าชดเชยนะครับให้ความเสียหายให้นะครับและทางเราจะสร้างนะครับทีมลาดตระเวนนะครับร่วมกับชาวบ้านอาสาสมัครเพื่อตรวจสอบนะครับควบคุม การบุกรุกของช้างป่านะครับแล้วก็ผลักดันให้ช้างกลับเข้าป่าไปนะครับ เพื่อและหลีกเลี่ยงการปะทะกันนะครับ เพื่อให้การสร้างแหล่งอาหารเทียมนะครับ
นี่ก็เป็นวิธีทางแก้ไขของหน่วยงานภาครัฐนะครับ แต่ถ้าแก้ไขแล้วมันแก้ไขได้ไม่ไม่เด็ดขาดครับคือมันก็ช้าก็ยังมาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย
คือ ตอนนี้ยังเป็นโครงการอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติครับ
ครับสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณนะที่เสนอมาผมว่าดีนะครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับช้างกลับมาอีกเรากันไม่อยู่ครับแล้วคุณจะทำยังไงครับ
คือตอนนี้ทางเรากำลังเร่งแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ
สมมุติ เราจัดทำโครงการแล้วไม่สำเร็จอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ต้องเดือดร้อนต่อไปนะครับ ไม่มีไม่เร่งเข้ามาช่วยชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ
ผม รับประกันครับว่าผมจะทำงานอย่างเด็ดขาดนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ครับ
ก็คอยดูกันต่อไปนะครับว่า จะทำได้ครับ
แล้วที่ท่านจะแก้ไขปัญหานี่วันสองวันนี้ท่านจะลงมาดูที่หมู่บ้านของเราไหมครับว่า
ท่าน
เดี๋ยวผมส่งคนลงไปดูนะครับส่งคนลงตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
เกิดปัญหาอะไร อ๋อ
โครงการนี้เป็นโครงการเร่งด่วนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนมานานแล้วครับ
ครับเป็นโครงการเร่งด่วนมากครับ
มากด้วยครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าภาครัฐไม่เคยมาเหลียวแลเลยครับ
ครับ
เออ
ไม่เคยดูแลปล่อยวางตลอดวางเฉย
ตั้งแต่ช้างลงมากี่ปีไปกี่ปีก็จัดหากันเองนะครับ ก็เฝ้าเวรยามก็จากคนในหมู่บ้าน
ทางเราก็มีโครงการผลักดันเหมือนกันครับแต่เป็นโครงการเล็กๆครับ
อ๋อ ครับแล้วก็สรุปแล้วพวกชาวบ้านนี่พอใจกับโครงการที่ว่าแก้ไขปัญหาที่ทางหน่วยงานเสนอมาไหมครับ
ก็ถ้าถ้าเกิดท่านทำได้อย่างที่ท่านกล่าวมาก็
เราเราก็พอใจครับ
น่าจะพอใจครับ แล้วก็ขอให้ท่านลงไปทำจริงๆนะครับ ว่าชาวบ้านเดือดร้อนมาก มันเป็นความเป็นอยู่ครับ
ระยะหนึ่งถึงสองปีนะครับ
ของปากท้องของพวกเราครับ พวกเราไม่มีเงินเดือนกินเหมือนพวกท่านนะครับ
ภาครัฐบอกว่าใช้เวลาหนึ่งถึงสองปีครับคุณ ว่านานไปหรือเปล่า
เอาเป็นเดือนสองเดือนหรือวันสองวันนี้ได้ไหมครับ
คือต้องเข้าใจนะครับ
ที่ต้อง
ผมว่า
ว่า
แก้ปัญหา
มันจะไวไปไหมครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
เฉพาะหน้าครับ
อ๋อ
ต้องเข้าใจนะครับว่าต้นไม้สิ่งพืชที่จะปลูกครับมัน
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับก็คือว่าแบบว่าถ้า
มีการเจริญเติบโตช้า
เราไปช่วยกันจัดเวรยามไล่ป่าไล่ช้างป่าอะไรเงี้ยครับ
ครับภายในเดือนสองเดือนนี้ได้เลยครับถ้าเป็นการสร้างทีมลาดตระเวนคือภายในเดือนสองเดือนนี้
ก็คือร่วมมือกันนะครับ ก็ใช่ครับ
หรืออาจจะเร็วๆนี้อาจจะได้เลยครับ
อ๋อครับ
แต่ผม
ก็
แต่ผมขอให้ชาวบ้านต้องร่วมมือกันด้วยนะครับ
ครับครับชาวบ้านนี่ร่วมมือกันอยู่แล้วครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงครับชาวบ้านร่วมมือตลอดครับไม่ต้องห่วงครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
อืม ครับผมก็สรุปเลยนะครับว่า ปัญหาเรื่องช้างกับคนนะครับ สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับถ้าทุกคนเข้าใจช้างนะครับ เนื่องจากช้าง มีการกินอาหารเยอะมาก เราต้องใช้พื้นที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วมีท่านใดจะเสนอเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับก่อนที่เราจะจบรายการ
ก็ไม่มีครับ ก็ขอฝากว่าท่านทำให้ได้แล้วกันนะครับ
ครับทางไงก็ทางเราก็
ชาวบ้านเดือดร้อน
ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ก็อยากให้เป็นดังคำสุภาษิตที่ว่าครับช้างป่าอยู่ป่าหาเล่อยู่ถนนครับขอจบรายการแค่นี้ครับขอบคุณครับ
หาเล่ ครับ
ครับ
ยุบมือกำให้กำมือกอยอายุบก้อยก้อยจะได้ว่าสัน ยุบมือเป็นสื่อสัมพันธ์ เฮายุบมือกันอย่าหวันกลัวเกรงยุบเอวลวดแผ่วแข้งขายุบไปยุบมา มนัวนงเน่ง ยุบของอนต่อใบเตงอายุบน้องเองที่ใบหน้างามงามยุบกลางอายุบมากิ้วยุบไหลปะใส่ก้นใหญ่ๆมันขยุบขยามขยุบสาวรุ่นลายคลามได้ยุบได้สวามแล้วมันจะม้วนหมอกได้ ยุบมือกำให้กำมือเยอะ